สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโลกแห่งการดูดวง เย้ ว้าว เดือนพฤศจิกายนแล้ว เดือน 11 แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะไปเปิดวาร์ป โลกแห่งการดูดวง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดูดวง เพื่อเป็นแนวทางการใช้ชีวิต และที่สำคัญต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นะคะคเณชาพันล้านเราก็จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางวาร์ปตรงนี้เลยนะคะ เห็นช่องทางไหนอย่าลืมติดตามช่องทางนั้นเพื่อเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารนะคะ ขอให้คุณนะคะ เพ่งจิตมาที่ไพ่ที่คุณเห็นนี้ จากนั้นคุณท่องนะโมตัสสะ3จบนะคะ ให้ไพ่เป็นตัวเล่าเรื่องเนาะ ว่าเดือนพฤศจิกาคนเกิดวันอังคารจะเป็นเยี่ยงไรนะคะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ เป็นแบบการแรนดอมสุ่มนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ แต่เอามาเป็นแนวทางการใช้ชีวิต แบบมีสติแบบมีวิจารณญาณในการรับชมและก็ต้องรับฟังกันด้วยนะจ๊ะ ต้องมีสติเยอะๆเนาะอย่าลืมนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อีกไม่กี่เพลาก็จะปีใหม่กันแล้วเนาะแป๊บๆเองจ้ะมาจ้ะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารดวงประจำเดือนพฤศจิกาดวงประจำเดือนพฤศจิกาได้แก่ คือเด็กหนุ่มถือเหรียญนะคะ โอ้9เหรียญ ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์โอ้7ดาบสุดท้ายเปาะ5ดาบ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารผู้ศรัทธาที่เกิดวันอังคารคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ4คะแนนจ้า ใครที่เกิดวันอังคารนะคะต้องพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะคะว่าตั้งอกตั้งใจนะคะคนเกิดวันอังคารนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งอกตั้งใจนิดนึงเพราะว่าทำไมไหมคุณคนเกิดวันอังคารเป็นคนที่รักหน้าตาสูงปี๊ด อะไรจะเกิดหน้าตาฉันจะต้องไว้ก่อน อะไรใดๆก็ตามขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ประโยคนี้เลยนะคนเกิดวันอังคารทำไมไหม เพราะคุณมาติดไพ่7ดาบปัญหาเกิดยังต้องแก้ปัญหาของตัวเองแถมยังต้องแก้ปัญหาของชาวบ้านคนนั้นคนนี้ตลอดเวลาแถมไพ่5ดาบบริวารนำเรื่องมาให้รวมถึงคนที่รักบริการหลังการขายเช่นการขายไปแล้วเกิดความเคลมเสียหายคุณจะต้องมาแก้ไขอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนู้นตลอดเวลาหรือสินค้าไม่ได้คุณภาพคุณจะต้องไปเที่ยวไล่เที่ยวคือตามกงตามแก้เครียดไหมเครียดทำไมไหมเพราะมาติดไพ่ผู้หญิงรูปหัวราชสีห์เกิดความเครียดเกิดความกังวลแต่อย่างที่บอกไงคะว่ารักหน้าตาเนี่ย9เหรียญรักหน้าตาอะไรจะเกิดขึ้นฉันเสียเงินไม่ว่าฉันเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ว่าขาดทุนไม่ว่าแต่หน้าตาฉันจะต้องคงที่คงวาถามว่าถ้าท่านมีเงินเป็นถุงเป็นถังมันก็ไม่ติด แต่คนเกิดวันอังคารบางคนไม่ได้มีเงินเป็นถุงเป็นถังตรงนั้นแหละค่ะ มันจะติด ใครที่เกิดวันอังคารถ้ามีคนมาเสนอ product มาเสนอให้คุณทำนั่นทำนี่ จงศึกษา product ให้ดีๆ หรือ ingredient วัตถุดิบให้ดีๆ ก่อนว่ามันมีคุณภาพจริงๆ หรือเปล่า จดแจ้งจดจำนองจริงๆ แล้วหรือเปล่า แล้วถึงเวลาท่านค่อยลุยในการทำไม่ใช่หู เขาพูดวาดฝันอู้มันดีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น พอส่งไปปุ๊บทำไปปั๊บอ้าวไม่กี่วันหมดอายุ ไม่กี่วันทำไมของมีการจับตัว ไม่กี่วันทำไมของที่ส่งไปมีการแตกหักเห็นไหมมีแต่ปัญหา ใครที่เกิดวันอังคารค่ะ signature ในเดือนพฤศจิกาให้ทำบุญเกี่ยวกับพวกหมาแมวจรจัดหรือมูลนิธิต่างๆนานาหรือคนหมู่มาก เพราะคนหมู่มากจะช่วยท่านเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส และคนหมู่มากก็จะช่วยกันเบาบางอุปสรรคท่านไปได้ แต่ถ้าท่านไม่ทำตรงกันข้ามค่ะ คนหมู่มากก็จะนำเรื่องปัญหามาให้กับท่านเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปกันก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคาร สวัสดีจ้า บ๊ายบาย